ใบมะระอ่อนๆเอาไปทำกับข้าวได้เนาะแล้วก็อันเนี้ยเอาไป กินกับส้มตำอร่อยมาก เป็นต้นที่เขางอกมาเองเนาะสวัสดีนะคะปลูกเองปรุงเองอควาโพนิกกับคุณแม่วันนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปจัดการต้นมะระเพราะว่าปีนี้แม่ปลูกช้าด้วยแล้วก็วิธียังไงให้เขาได้ติดดอกแล้วก็ติดลูกให้แม่ไวขึ้นเนาะเพราะว่าแม่ปลูกในกรีนเฮาส์ด้วยแล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปจะพาไปดูว่าต้นผักที่แม่ลงปลูกมีอะไรโตไปแล้วบ้างจะมาอัปเดตให้ในคลิปนี้ฝากกดติดตามช่อง YouTube แล้วก็ TikTok แขมรอินเตอร์ไว้ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำมะระกันเลยค่ะ1 อาทิตย์ผ่านไปหลังจากที่ย้ายต้นมะระมาปลูกลงกระบะที่มีดินเผามวลเบาแล้วก็จะเป็นแบบน้ำวนเนาะคือโตเร็วมากนะแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นต้นรุ่นน้องเดี๋ยวแม่จะยังไม่ตัดต้นรุ่นน้องเราจะมา ตัดยอดต้นรุ่นพี่เห็นไหมยาวชะลูดนู่น เดี๋ยวเราจะมาช่วยเล็มใบแล้วก็ตัดยอดเขาจะได้ติดดอกแล้วก็ติดลูกให้เราไวขึ้นเพราะว่าปีนี้คุณแม่ก็เพาะช้าด้วยเนาะเดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นกันเลยค่ะ มาดูกันต้นรุ่นพี่ฝั่งนี้เนาะเห็นไหมยาวๆ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูด้านล่างของเขา ด้านล่างเนาะเขาจะมีแขนงเริ่มแตกมาแบบเนี้ยแล้วก็เขาจะมีพวกแบบปมดอกเดี๋ยวหาให้ดูก่อนนะ เดี๋ยวเราจะมาช่วยเขาเห็นไหมปมดอกตัวเมียมาด้านบนก็คือปมดอกตัวเมียเหมือนกันเอาไม่โฟกัส ด้านบนก็คือปมดอกตัวเมียเหมือนกันเราจะมาช่วยเขาเนาะเพราะว่าแม่ปลูกช้าด้วยเห็นไหม นี่มาแล้ว แอบให้ดูน้องมิกสลัดก่อนอันนี้แม่ปลูกกินเองเนาะแล้วก็มีฝั่งนี้ด้วยคือแค่เอาเขามากลบลงในก้อนหินเนาะเขาก็โตให้ แล้วก็โตดีอันนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็น mix spicy สลัดด้วยนะ เขาจะออกรสชาติเผ็ดๆซึ่งแบบแม่ชอบกินแบบเอาไปกินเป็นผักเคียงอะไรเงี้ยมันก็จะออกรสชาติแบบเผ็ดๆเนาะนี่เดี๋ยวเราจะมานี่มีแอบอะไรนะต้นผักบุ้งด้านหลังด้วยเนาะแค่เอามากลบ ตรงอันนี้แค่นั้นเนี่ยค่ะ Clay Pebble เนาะเรามาเริ่มต้นทำมะระกันเลยค่ะ ต้นมะระก็คือยาวชะลูดได้แบบนี้เนาะแล้วก็แม่ใช้วิธีกะเอาแล้วกันนะก็คือประมาณ1ข้อแขนอะ1ลำแขนของเราอะเนาะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นจากด้านล่างกันก่อน มาเริ่มกันเลยค่ะ ตัดใบล่างๆออกให้หมดเนาะอย่างอันเนี้ยก็จะเป็นใบเลี้ยงคู่ใบเลี้ยงคู่ตัดออกไปเลยนะ ค่อยๆเอาเล็มขึ้นไปเนี่ยค่ะพยายามทำต้นเขาให้โปร่งไว้อะเนาะ ใบเลี้ยง แล้วก็อันนี้แม่เลือกตัดไปเลยค่ะ เพราะว่าเห็นไหมเขาแตกแขนงมาให้เรา มาจัดการต้นนี้ต่อค่ะ เสียงเขาตัดหญ้าอยู่ฝั่งข้างๆนะ เขาใช้เครื่องตัดรถตัด นี่ แม่ตัดใบล่างๆออกอีกนะ นี่ค่ะ เพราะว่าเห็นไหมเขาแตกแขนงมาอยู่ อันนี้ตัดเลย อันนี้เป็นใบเลี้ยง ใบเลี้ยงแม่ตัดไปเลยค่ะ แล้วก็ใบที่สองมันยังต่ำอีกเนาะ ก็แม่ตัดออก หรือบางท่านอาจจะตัดตรงนี้ออกด้วยก็ได้เนาะ ต้นจะได้แบบโปร่งๆเข้าไว้ ตัดด้านล่างเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นตัดยอดกันเลยค่ะ อันนี้แม่เริ่มตัดตรงนี้แล้วกันนะ ยอดอ่อนๆเอาไปทำกับข้าวหรือจิ้มน้ำพริกอร่อยมาก อันนี้แม่เลือกตัดตรงนี้แล้วกันเนาะ ปมลูกเข้ามา ปมดอกปมลูกเข้ามา อวบมาก เสร็จแล้วใช้เทปตีนตุ๊กแกช่วยพยุงเขาแบบนี้ค่ะ ยอดอ่อนๆกินกับส้มตำใบก็สามารถเอาไปทำเมนูได้นะ ที่แม่ตัดแต่งต้นเขาก็จะเริ่มโปร่งได้แบบนี้ เขาจะชอบแบบบรรยากาศโปร่งๆเนาะ อย่างที่ผ่านมาปีที่ผ่านมานี่คือรกมาก <laughs> รกมากแต่เขาก็ติดลูกติดอะไรให้เยอะอยู่ เดินมาที่ด้านหลังแล้ว น้องแกะช่วงนี้หญ้าโตไว น้องแกะแบบอ้วนท้วนสมบูรณ์มาก ไปดูต้นผักที่แม่ย้ายจากน้ำมาปลูกลงดิน มีอะไรรอด มีอะไรโตให้มั่ง ไม่ค่อยได้อัปเดตให้ดูเลยมัวแต่ขุด ไปกันเลยค่ะ บัวหิมะแม่ลงปลูกหมดแล้วเนาะหมดนี่คือหมดที่จะปลูกแล้วเหลืออีกประมาณ20กว่ากระถางไม่มีที่ลง โอ้สุดยอดคือขุดดินไม่ไหวอะ <chuckles> น่าจะเสียบลงเลยอะไรอย่างนี้แล้วก็ เคลเนาะเคลแม่ ย้ายมาบางส่วนแล้วก็เหลืออีกเยอะมากอะมันไม่มีที่ลงอะ อันเนี้ยก็พยายามเอามาลงก่อนปุ๋ยอะไรนี่คือ ยังไม่ได้บำรุงอะไรเลยนะ มีใส่ปุ๋ยรองก้นหลุมแค่นั้นแล้วก็ไม่ได้บำรุงอะไรเลยอีกฟากด้านหลังก็จะเป็นบัวหิมะเนาะแล้วก็ อันนี้มะเขือคือแม่ใส่ลงกระถาง ไม่ไหวก็เอามาด้านนอกเนาะแล้วก็ด้านนอกอะ มันจะลมแรงอะไรมากอะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะปมดอกเขาเริ่มมาให้แล้วนะแม่ยังไม่ได้บำรุงเขาเลยอะ นี่มะเขือหมดเลย มาต่อตรงนี้ตรงเนี้ยแม่มีปลูกมันกินเองเนาะมันจะเป็นมันหวาน พี่ไมเคิลซื้อมาแล้วก็คือมันลดราคาพี่ไมเคิลซื้อมาให้ปลูกตลอด <chuckles> ชอบหางานมาให้ เนาะเพิ่งปลูกแล้วก็เดี๋ยวรอให้รากเขาเดินแน่นก่อนแม่ค่อยยกดินขึ้นมาแล้วก็อันเนี้ยมันจะเป็นโคราบี้เดี๋ยวขึ้นรูปให้เพื่อนๆดูเพราะว่าครั้งที่แล้วอ่ะลืมขึ้นรูปให้ดูแล้วก็มีความตื่นเต้นโคราบี้ปมเริ่มมาปมหัวเขาเริ่มมาคือไปแต่ที่ฟาร์มแล้วแบบเห็นแต่ตอนที่มันโตแล้วเนาะแต่ว่ามีแมลงระบาดนะ นี่ค่ะแมลงระบาดเพลี้ยเดี๋ยวคุณแม่ต้องหา ทำยาแบบธรรมชาติมาช่วยฉีดอะไรเงี้ย ก็ประมาณเนี้ยแล้วก็ข้าวโพดสายรุ้งเอามา <chuckles> ย้ายจากน้ำมาปลูกด้านนอกเขาปรับสภาพอยู่เนาะ บวบฝรั่งหรือว่าคอเจ็ดหรือซูกินี่เนาะฝั่งอังกฤษกับฝั่งอเมริกาเรียกไม่เหมือนกันแต่มันคืออันเดียวกันเนาะแล้วก็ ย้ายจากน้ำมาลงดินแล้วก็รอดหมดนะ <chuckles> รอดหมดทุกต้นแล้วก็ปมดอกมาแล้วคือรวดเร็วมากแล้วก็ ด้าน ข้างหลังสองต้นที่แม่เพิ่งย้ายมาอันนั้นคือ ไม่เหี่ยวไม่อะไรเลยคือย้ายจากน้ำมาปลูกลงดินแล้วก็แป๊บๆอ่ะเพื่อนจะได้เห็นว่าต้นเขาอ่ะโตมากนะมีความตื่นเต้นฟักทองญี่ปุ่น ติดปมดอกแล้วก็ติดปมดอกตัวเมียด้วยอันเนี้ยแม่เพิ่งเห็นเลยนะ <chuckles> เนี่ยค่ะถ้าดอกตัวผู้เขาจะไม่มีปมลูกๆแบบนี้เนาะ แล้วก็มีหลายต้นอยู่ฟักทองญี่ปุ่น ฝั่งข้างๆ <laughs> รถตัดหญ้า ไปดูด้านหลัง ย้ายมาได้2 วันเองนะ ไม่เฉาไม่อะไรเลยเพราะว่ารุ่นพี่ของเขาจะมีเฉามีเหี่ยวอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะอันนี้โอเคมากๆนี่ค่ะ มะเขือเทศย้ายจากน้ำมาลงดินเนาะ สภาพโอเคมากๆอ่ะเขาไม่เฉาไม่อะไรให้แม่เลยอ่ะ แล้วก็อันเนี้ยคือเขาติดดอกตั้งแต่อยู่ใน greenhouse แล้วอะเนาะ รอดูว่าเป็นพันธุ์อะไร อันเนี้ยจะเป็นต้นที่เขางอกมาเองเนาะแม่ไม่ได้ปลูก แล้วก็ฝั่งเนี้ยจะย้ายจากระบบรากลอยเนาะแล้วก็เอามาลงดิน <laughs> แม่โหดกับเขามาก อันนี้น่าจะได้เอาวันที่3เขาพยายามปรับสภาพอยู่นะ แล้วก็อันเนี้ยปมดอกปมอะไรมาเนาะ ให้โอกาสเขานิดหนึ่งเขาอยู่ในช่วงปรับสภาพ แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะ รอดให้เรานั่นเอง ถั่วฝักยาวฝรั่งหรือว่า runner bean คือเริ่มติดดอกติดอะไรให้รวดเร็วมากเนาะแม่ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยให้เขาเลยอะเดี๋ยวเขาจะเริ่มติดฝักติดอะไร แล้วก็ บำรุงเขาในช่วงที่เขาติดดอกติดอะไรเนาะเพราะว่าผลผลิตจะได้ดีนั่นเองแล้วก็แม่ค่อนข้างจะปลูกเยอะเลยนะ รอดูผลผลิตว่าเยอะขนาดไหน นี่ค่ะ ตอนนี้ใช้วิธีรดน้ำแบบมืออยู่นะ ใช้บัวรดน้ำอยู่ตอนนี้นี่ รอดูผลผลิตกันค่ะ อีกปลูกมะระยังไงให้ดกแม้ว่าจะปลูกใน greenhouse จะมี EP ที่พาผสมเกสรด้วย ฝากกดติดตามช่อง YouTube แล้วก็ TikTok แขมร อินเตอร์ไว้ พบกันใหม่กับแขมรในคลิปหน้า สวัสดีนะคะ